ตอนนี้กำลังจะสาธิตเรื่องของการปลูกต้นไม้ให้โตเร็ว เพื่อจะหนีน้ำ ประเด็นก็คือปลูกไม้อย่างไรให้โตหนีน้ำน้ำท่วมไม่ตาย ผมอยู่กับคุณณัฐพลและคุณเมธวี แล้วก็ ลูกหลานซึ่งจะเรียนรู้กระบวนการนี้ไปด้วยกัน หลักการแรกคือหลักของการขุดหลุม ขุดหลุมเนี่ยให้ใช้ชังแรงหรือไอ้เครื่องมือขุดหลุม ซึ่งจะทำให้มีน้ำหนักแล้วก็ขุด ได้ลึกลึกแล้วก็เล็ก ขุดต้นไม้ขุดหลุมต้นไม้ต้องลึกและเล็ก เพราะว่าความกว้างไม่มีความจำเป็น เพราะระบบรากจะลงก่อน เมื่อระบบรากแก้วลง ระบบรากแก้วลงแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะระบบแก้วรากแก้วเขาเยอะ เมื่อมันลงแล้วให้เขายึดได้แล้ว เดี๋ยวเขาจะแตกข้างทีหลัง ถ้าหลุมใหญ่เนี่ยหลุมใหญ่นะพี่มันจะทำให้คุมทรงยาก มันจะเอ็นมันจะไหวมันจะอะไร ไม่มีประโยชน์เลย ฉะนั้นพื้นที่ลูกรังพื้นที่ไร่พื้นที่มันพื้นที่แข็งขุดยาก สมมติมันขุดยากอย่างนี้ก็ต้องขุดหลุมเล็กโดยใช้เครื่องมือนี้นะครับ สมมุติเรานี่เราขุดแล้วเราขุดแล้วเนี่ยเราก็เตรียมที่จะปลูก วิธีปลูกเราก็ใส่สิ่งที่จะทำให้เขาโตแล้วแข็งแรง สิ่งแรกก็คือปุ๋ย ปุ๋ยตัวนี้มีอยู่สองประเภท อันนี้คือปุ๋ย ขี้ไก่เป็นปุ๋ยมูลสัตว์ขี้ไก่นะฮะแท้ๆเลยนะฮะใส่ลงไปหยิบมือหนึ่ง
ขี้ไก่แท้ๆไม่ได้ผสม
ขี้ไก่นะฮะ ไม่ได้ผสมเลย อันนี้คืออะไรอันนี้คือปุ๋ย15 15ใส่ไปหยิบมือหนึ่งปุ๋ย15 15ใส่ลงไป
ปนกับขี้ไก่ใช่ไหมคะ
ปนกับขี้ไก่ใส่ลงไป แล้วเสร็จแล้วอันนี้สำคัญอันนี้คือไมโครลาซ่าหรือเห็ดเผาะเห็ดเผาะเป็นเชื้อเห็ดเผาะจะอยู่ในระบบราก ใส่ลงไปหน่อยหนึ่งนิดเดียวก็ได้แค่นี้พอมันจะไปอยู่เมื่อทำพอเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะไปอยู่ที่ใต้รากทำให้รากอวบใหญ่แข็งแรงโตเร็วทนน้ำทนโรคทนแรงทนไฟ นี่คือเคล็ดลับสำคัญ นะครับทีนี้วิธีเตรียมการปลูกเนี่ยครับวิธีการปลูกเนี่ย หลุมนี้จะปลูกสองอย่าง จะปลูกไม้สองอย่าง หลุมเดียวสองประเภทนะครับวิธีทำเนี่ยอย่าแกะทั้งถุง เพราะแกะทั้งถุงเนี่ยมันก็จะทำให้ดินแตกเมื่อดินแตกแล้วก็มีโอกาสตาย แต่เราก็กลัวสิ่งแวดล้อมจะไม่ดีเราก็พยายามค่อยๆแกะ ค่อยๆแกะอันนี้แตกแล้วแต่ก็ไม่ตายเพราะว่านี่คือมะค่าโมง มะค่าโมงอันนี้ลำบากหน่อยช่วยดึงกันดู
คือลำต้นเขาแข็งแรงอยู่แล้วเนาะ
เขาแรงแล้วแล้วก็รากเขาดีอยู่แล้วแต่เขาจะเหี่ยว ใบจะหล่นในช่วงแรกสักหน่อยเพราะว่าเธอ ไม่อยากไปไหนแล้วเธอลงรากแล้วก็ยังเอาเธอมาอยู่นะครับนี่คือการเตรียม
อืม หลุด เออเดี๋ยวช้ำ ถ้ามีกรรไกรด้วยจะดีนะ
ก็ดีก็
อืมกรรไกรตัดก้นมัน
เอาละเอาละทีนี้ใส่ลงไป ใส่รากลงไป พอใส่แล้วลงไปแล้วนี่คือพยุง
อืม
ไม้พยุงไม้พยุงแล้วก็เช่นเดียวกันเราก็แกะถุง นะครับแกะถุงพยุง
อืม
นี่รากโตแล้วใส่ลงไป ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ ใส่ลงไป งอหน่อยไม่เป็นไรพอเสร็จแล้วก็ กลบดินหลักของการกลบดินอย่าใช้ดินซื้อนะครับ อย่าใช้ดินถุงเพราะดินถุงมีขี้เถ้ามีความเป็นกรดมีเกลือจะทำให้ ต้นไม้ตายเพราะเนื่องจากกรดแล้วก็ที่สำคัญมันไม่ยึดเกาะ หลักสำคัญก็คือดินตรงนั้นล่ะครับ ดินตรงนั้น
อ๋อ
อ๋อผมลืมขั้นตอนไป ก่อนจะใส่ต้นไม้นี่ต้องใส่ดินปิดระหว่างปุ๋ยกับ รากเสียก่อน
อืม
เพราะเดี๋ยวรากมันจะไปถูกปุ๋ยแล้วมันจะเค็มมันจะตาย
อ๋อ
อ้าวแยกให้เธอตั้งคนตั้งอยู่หน่อยเอากลบครับกลบดินแล้วครับ นี่แหละครับ
เอาดินรองพื้นไว้ก่อนนะคะ
ดูลองปิดระหว่างปุ๋ยกับราก
ดินรองพื้นไว้เพราะว่าเนื่องจากปุ๋ยมันอยู่ข้างล่างแล้วใช่ไหม
ถูกต้องเดี๋ยวรากเดี๋ยวต้นไม้จะตาย
ปุ๋ยสูตรอะไรนะคะ15
15 15นี่ก็ปิด
กับขี้ไก่
กับขี้ไก่ขี้งัวก็ได้ขี้หมูก็ได้แต่ขี้หมูมันร้อนนะครับส่วนใหญ่ก็ใช้ขี้งัว
อ๋อ
สำคัญจะ
ใช้ขี้วัวก็ได้
ส่วนใหญ่ก็ขี้วัว
ขี้วัวสดๆไอ้ขี้วัวแห้งๆ
ขี้วัวแห้ง
ที่ไม่ได้ผ่านกรรมวิธีการหมักใช่ไหมคะ
ไม่ต้องครับขี้วัวแห้ง คือขี้วัวแห้งเท่านั้นขี้วัวสดมันจะมีความเป็นกรดสูงเอาแยกกันสักหน่อยให้ต่างคนต่างอยู่สักหน่อย หลักการสำคัญนะครับจะต้องลดการคายน้ำ ลดคายน้ำสักหน่อย ครับ เมื่อเสร็จแล้วเหยียบนะครับเมื่อเสร็จแล้วเหยียบให้แน่นเหยียบให้แน่นครับหลักการเหยียบให้แน่นให้รากมันเกาะดินมันเกาะรากสำคัญนะครับเหยียบนี้สำคัญมาก
หลุมเดียวกันแต่เขาแยกให้เอาก้อน
เขาแยกกันอยู่
<coughs> ก้อนดินแยก
เนี่ยอยู่นะฮะ แน่นแล้วแน่นแล้ว แน่นแล้วนะครับแน่นแล้วเนี่ยเสร็จแล้วก็เอาไม้มาปักเพื่อคุมทรงเธอตั้งแต่แรกๆหน่อยเพราะเดี๋ยวจะคดนี่ฮะ อย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมก็ได้แล้ว แล้วก็เอาดินบริเวณนี้เหยียบเข้าไปจริงๆแล้ววิธีเหยียบก็เอาให้มันมีดินเป็นบุ๋มๆรูๆหน่อยเพื่อน้ำจะได้ขัง นี่เสร็จแล้วครับนี่คือการปลูกต้นไม้เพื่อที่จะ ให้โตเร็วโตทันไฟโตทันที่น้ำจะมา
อืม
วิธีปลูกก็น่าจะปลูกประมาณเดือนพฤษภากรกฎาสิงหากันยาตุลาพอน้ำมาพฤศจิการอดแล้วครับ
อืม
ต้อง90วันจึงจะให้ระบบรากดี
อืม
นี่คือการเรียนรู้ที่ศูนย์ศึกษายางนาแค่นี้เกตเชิญครับ